ครับหลังจากเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจเมื่อกี้นะครับเฮียที่คุยค้างไว้ก็คือเรื่องของปัญหา นะครับถ้าพูดถึงการปลูกพืชเลยปัญหาหลักเลยเนี่ยคืออะไรเฮียถ้าพูดถึงเรื่องของระหว่างราคากับเรื่องของโรคปัญหาตัวไหนหนักกว่ากัน
ท่านในมุมผม
ครับในมุมของเฮียกับซอครับ
ราคาเยอะราคาเพราะว่ามันเป็นผลจากการเขามีรายได้เพิ่มหรือลดลงนะฮะส่วนโรคเนี่ยนะฮะซึ่งเกษตรกรเองอ่ะเขาเขาเขตนี้เขาปลูกเป็นอาชีพ
อ๋อ ครับ ครับ
เขามีการแก้ปัญหาของโรคแมลงเนี่ยได้ค่อนข้างจะ ดี
ครับ
นะครับเขามีความรู้มีความชำนาญ
งั้นขออนุญาตถามนิดนึงข้าวโพดเนี่ยราคาเวลาตกต่ำที่สุดนี้อยู่ที่เขาขายเขาขายเป็นยังไงเฮียขายเป็นตัน
เอ่อ
หรือขายเป็นยังไงครับข้าวโพด
ขายเป็นกิโล
ขายเป็นกิโล
ใช่ครับก็เก็บฝักมาก็ขายกัน
ครับคือคือขายช่างทั้งฝักทั้งแกนเลยใช่ไหมครับ
นะ สามบาทฮะสามบาทห้าบาทเนี่ยประมาณนี้ครับ
อ๋อขายขายเป็นฝัก
ขายฝักก็มี
ขายเป็นฝักขายฝักก็มี
อ๋อครับ
ขายเป็นสีแล้วเป็นเมล็ดก็มี
สีก็มี ก็มีครับ
ครับ คือถ้าขายเป็นฝักต้องนับที่เราฝักเหรอครับเนี่ย
มาก็ไม่ฮะชั่งเป็นกิโล
เป็นกระสอบเป็นกิโล
อ๋อช่างเป็นกิโล
เป็นกิโลเป็นกิโล
ถูกที่สุดในโลเท่าไหร่ครับเนี่ยที่เกษตรกร้รับไม่ได้ขาดทุนเลย
โอ ขาดทุนเลยก็ต่ำกว่าสามบาทห้าสิบก็ถือว่าเจ๊งแล้ว
อืมคือคือถือว่าราคาต่ำที่สุดแล้ว
ขาดทุนแล้ว ใช่ครับ
สามบาทห้าสิบ
ครับ
คือถ้าต่ำกว่านี้เคยมีไหมครับ
มี ก็คือผลผลิตเยอะแล้วก็ ทางไซโลเองอบไม่ทัน
อืม
อบไม่ทันก็ต้องกดราคาลงเพื่อให้ชาวชาวชาวไร่เนี่ย ชะลอการเก็บเกี่ยว
ชะลอการเก็บก่อน
เพื่อให้เขาชะลอการเก็บเพราะถ้าเกิดหักเข้ามาเนี่ย นะเขาจะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วันก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราแล้ว
ครับแล้วพืชอย่างอื่นนะครับเนี่ยอย่างอ่าอ่าครับ
ก็ที่คุ้นเคยกันนะที่ปลูกต่อจากข้าวโพดก็จะเป็น
ถั่วเขียวมันอ่าครับ
ถั่วเขียวมันครับส่วนใหญ่ถั่วเขียวเนี่ย ปีนี้ราคาดีมากนะฮะกันขี้ริ้วขี้เหร่ก็สามสิบสาม
ครับ
สามสิบสองแล้วอะต่อกิโล
ครับ ครับผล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 ิตนี้ได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
แต่ผลผลิตเขาต่ำ น้อยฮะไร่หนึ่งได้ลูกครึ่งก็ถือว่าเก่งอะนะครับก็คือ
ครับ ลูกครึ่งหมายถึงลูกหนึ่งนี่กี่กิโลครับ
ลูกลูกหนึ่งก็ประมาณเราตีว่า ไร่หนึ่งประมาณร้อยห้าสิบ
ถ้าเป็นถั่วนี่ร้อย อืมประมาณนั้น
ประมาณร้อยห้าสิบโล
ร้อยห้าสิบโลต่อไร่
ครับ ต่อไร่ฮะ
หมายถึงว่าที่เอาเฉพาะเม็ดถั่วเขียวแล้วนะพี่ไม่ไม่ได้เอาทั้งกับไอ้นั่นมานะครับนะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องนี่ถือว่าโอเค
ครับ ครับ
นะแล้วก็
แล้วลูกหนึ่งนี่ตกเท่าไหร่นะครับเนี่ยตกโลเท่าไหร่นะสามสิบห้าบาท
ก็เนี่ย อืมถ้าสวยได้แต่ถ้าแบบกลางๆก็ประมาณสามสิบสอง สามสิบสามประมาณนี้นะครับ
อืมต่อกิโล
ต่อกิโล
ใช่ไหมครับแล้วต้นทุนของเขาที่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ของเขตเราอะครับ
ถั่วนี่ต้นทุนเขาจะอยู่ที่เม็ดพันธุ์ซึ่งเขาจะซื้อเม็ดพันธุ์โลละสี่สิบกว่าบาท
ครับ ครับ
นะฮะ ไร่หนึ่งก็ประมาณห้ากิโล นะฮะแล้วก็เขาก็จะหว่านแล้วทีนี้ก็จะมาหนักเรื่อง
อืม
ปีไหนที่มีโรคแมลงลงเนี่ยเช่นมีหนอนลงเขาก็จะต้อง
ครับ อ่ามีหนอนลง
ซื้อยาหนอนมามาพ่น
ครับ
เพื่อจะฆ่าหนอน
ถ้าเข้ามาที่ร้านเรายาหนอนหลักๆเราเป็นยังไงบ้างครับเฮียใช้ตัวไหนอยู่ ถ้าผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้เอง
ค่ะก็จะมีแม็กซาซ่าที่ที่เกษตรกรถามหาแล้วก็ใช้กันนะฮะ
อ่า ครับ
คือพ่นทีเดียวก็อายุการเก็บเกี่ยวถั่วนี่ประมาณสองเดือนก็เก็บละเพราะนั้นพ่นครั้งเดียวนะฮะแล้วก็กระทุ้งด้วยไอ้ฮอร์โมน
ครับ ครับ
นะกลุ่มแซงคิวกลุ่มชัวชัว
ฉีดชัวร์ๆซะหน่อย
ชัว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 นี่เกษตรกรเขาชอบกันมาก
ก็จะทำ
อืม เห็นบอกชัวร์ๆที่หน้าร้านนี่ขายได้ทุกวันเลย
ทุกวันทุกวัน
ค่ะ
<laughs> ชัวร์ๆแซงคิวฟังกี้อะไรต่างๆแล้วก็ขายได้แทบทุกวันอยู่แล้วนะครับ
นะฮะทุกวัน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  ครับครับ ก็
นั่นก็คือปัญหาในเรื่องของถั่วเขียวมันก็คือเรื่องของราคาเหมือนกันนอกจากเรื่องหนอนแล้วก็คือหลักเลยคือเรื่องของราคาเป็นหลัก
ราคาเหมือนกันใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ปีนี้ราคาดีอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึง
ประมาณนะ
สามสิบห้า บาท
ครับครับ
นั่นก็คือปัญหาหลักๆในพืชหลักก็คือข้าวโพดแล้วก็ถั่วนะครับที่มีปัญหาอยู่ซึ่งการแก้ไขทางร้านเราเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วขอให้เกษตรกรถือเข้ามา
เดินเข้ามาครับผม
เข้ามาก็แนะนำ
นะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกร
ค่ะ
ที่เป็นลูกค้าประจำที่ร้านเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามีปัญหาเรื่องโรคแมลงเนี่ยเขาก็จะเอาตัวอย่างโรคแมลงที่เขาเกิดกับเขาเนี่ย เอามา ให้ทางที่ที่ร้านอ่ะ
เด็ดใบมาถอนต้นให้มาดู
มาดูยกตัวอย่าง
อืม
อย่างอย่างเคสที่ผ่านๆมาเขาก็จะเอา ใบ ถั่วที่ หงิกๆเนี่ยเอามาให้เราดูเราก็จะเคาะให้เขาดูว่าเนี่ยเกิดจากไรเกิดจากราหรือว่าเกิดจาก
ครับ
หนอนอย่างเงี้ยนะฮะ
ขอโทษนะครับเฮียเกษตรกรเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าต้องถือต้นปัญหามา เพราะไปบางพื้นที่นี่เห็นเวลามาหาหมอแล้วมาแต่บอกว่า
อ๋อไม่ฮะ
อย่างนั้นนี่เรามีการส่งเสริมแนะนำในพื้นที่ยังไงหรือเปล่าครับนโยบายของร้านเราครับเฮีย
ของ ของร้านเรานี่จะทำการตลาด
ครับ
ตลอด
ครับ
ในเชิงรุกนะฮะก็คือจะมีการ ให้พนักงานนะฮะ
ไปสำรวจพื้นที่
ครับเห็นพี่ใหญ่ทำ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มีรับสมัครสมาชิกด้วย เป็นเป็นยังไงพี่ใหญ่เนี่ยสมาชิกของเราตอนนี้ดีไหม
ใช่ค่ะ ก็ เริ่มต้นจากเราออกไปสำรวจพื้นที่ทราบปัญหาของเกษตรกรก่อน
เยอะไหม ครับ ครับ
พอทราบปัญหาแล้วเราก็แนะนำวิธีการแก้ไข ถ้าพนักงานแนะนำไม่ได้เขาก็จะกลับเข้ามาที่ร้านแล้วก็รับสมัครสมาชิกณตรงจุดที่ออกไปสำรวจเลย
อืม ครับ
หรือว่าเอ่อชวนชักชวนเกษตรกรมาที่ร้านแล้วก็มาสมัครสมาชิกที่ร้าน
ครับ
หรืออีกวิธีหนึ่งเราก็พอทราบปัญหาแล้วเราก็จัดกลุ่มเกษตรกรแล้วก็จัดประชุมให้ความรู้ให้ข้อมูลแนวทางการแก้ไขปัญหา
พูดง่ายตรงไหนมีปัญหาใช่ไหมครับเรามีทีมงานนักวิชาการลงเข้าไปในพื้นที่เลยก็ว่าได้นั่นคือเขาเรียกว่า
แล้วก็ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
จุดเด่น
ร้านเรามีทีมงานพร้อมที่จะ
ฮะ ครับ
ใช่
เดลิเวอรี่ถึงเลยว่างั้นนะครับ
อ่ะใช่อันนี้คือจุดประสงค์ของเราเลยเพราะว่าเรามีนโยบายว่าเราเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เราทั้งคู่จบเกษตรมาเนี่ยก็ตั้งใจที่จะให้ความรู้เกษตรกรแล้วก็ช่วยพัฒนาให้เขามีมีผลผลิตดีขึ้นเพราะว่าถ้าเขามีผลผลิตดีรายได้ดีเขาก็กลับมาเป็นลูกค้าเรา
ครับ ครับ ผมเนี่ยปลื้มปลื้มใจแทนเกษตรกรเขตนี้เลยนะครับ
นะคะก็ <laughs> ถ่ายมาแล้วส่งไลน์มาถ่ายรูปนอนถ่ายรูปแมลงโรคอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อถ่ายรูปส่งไลน์มา อ๋อครับ
ก็มันก็ช่วยได้
ครับ
ค่ะ
นอกจากเรารับสมัครสมาชิกแล้วก็เพื่อที่เราจะได้แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในกลุ่มโดยเฉพาะก็ต้องบอกว่าในสมาชิกเราด้วยแล้วก็คือนอกกลุ่มสมาชิกด้วยเวลาเราไปแต่ละจุดเนี่ยคงไม่ใช่สมาชิกอย่างเดียวนะครับที่จะดูแล
ใช่ ค่ะ
แล้วนโยบายดีๆของร้านเรามีอะไรที่ทำให้เกษตรกรทำไมถึงเข้ามาซื้อของร้านเราเยอะแยะมากมายขนาดนี้เพราะว่า
เราก็
มาหน้าร้านนี่ขายดีมากครับ
<laughs> โปรโมทสิคะ
ครับ
อ่าโปรโมทสิคุณโอ๊ตเพราะว่าเอ่อเราจะมีรายการโปรโมทโปรโมชั่นทุกเดือนนะคะว่าซื้อสินค้าตัวนี้มีแถมอะไร
อืม ครับ
หรือว่าซื้อสินค้ารวมทั้งหมดในร้านมูลค่าเท่าไหร่แถมอะไร
อ๋อคือนโย
ที่ผ่านมาก็เอ่อเราแจกพัดลมสิบหกนิ้ว
อื ม
อ่ายอดซื้อสามหมื่นขึ้นไป
ครับ
ค่ะเกษตรกรก็
นะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกร
มากัน
ครับ
เนี่ยจะชอบของแจกของแถม
อืม
เราก็จะทำทำสมาชิกเขาแหละแล้วก็จะ จดบันทึกว่าเขามียอดสะสมในการซื้อจากร้านเราจำนวนเท่าไหร่ นะสินค้าอะไรบ้างแล้วก็เราก็จะ
ครับ
นำไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยนะฮะ เอาไปปันผลให้เขา อาจจะมีสินค้าตัวนี้
อืม
นะฮะได้กี่คะแนนแล้วคะแนนหนึ่งเนี่ยเราตีเป็นกี่กี่กี่บาท
ครับ ครับ
เขาก็จะซื้อ แล้วก็สะสมพอเขา ยอดเขาเพียงพอแล้วเขาก็มาแลกเป็นเป็นสินค้าเป็นเงินเป็นอะไรกลับไป
อ๋อครับ
เขาก็จะมีการสะสม
เรียกว่าครบลดแลก แจกแถม
ลดแลกแจกแถม
ครบ
แล้วทั้งเป็นสมาชิกต่างๆก็มีครบหมดเลยท่านก็คือเกษตรกรเขตของจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องบอกงั้นจะบอกว่าถ้าเขตอำเภอหนองไผ่เฉยๆก็คงไม่ใช่นะครับก็มาซื้อที่นี่ได้หมดเลย
<laughs>
ครับ
เพราะของเราเป็นเส้นทางผ่านมาอยู่แล้ว
ได้
ใช่ครับ
แล้วก็เกษตรกรของทางฝั่งเราถ้าบอกว่ายาตรงไหนดีนี่ฝากรถมาซื้อก็ยังได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วเอาแนวทางถ้าพูดถึงตัวของอ่าร้านเราเองจริงๆครับเกษตรกรถ้าเดินทางผ่านไปผ่านมาอยากจะมาที่ร้านเกษตรแปดห้าครับทั้งสองสาขาเนี่ยมายังไงครับเฮีย
ถ้าสาขาที่หนองไผ่สำนักงานใหญ่
ครับ มาหาได้ยังไงถึงจะเจอครับ
ก็จะอยู่ตรงข้ามกับการประปาอำเภอหนองไผ่นะฮะ
อืม
อยู่ร้านเราอยู่ฝั่งเดียวกับโลตัส อำเภอหนองไผ่นะฮะห่างจากโลตัสประมาณห้าสิบเมตรฝั่งเดียวกันอยู่ตรงข้ามกับการประปานะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนที่สาขาที่บึงสัมพันธ์นะฮะ อยู่ติดกับศูนย์ยันมา นะครับ ถ้าทางเข้าทางไปกรุงเทพก็จะอยู่ทางขวามือต้องยูเทิร์นกลับมานิดนึง
แล้วแต่ละที่มีเบอร์โทรติดต่อได้ไหมครับเฮียอยากจะโทรมาสอบถามไปไม่ถูกมาไม่ถูก
ก็โทรเข้ามาสำนักงานใหญ่ได้เลยครับเบอร์โทรนะฮะศูนย์
ครับ
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า นะฮะหรือโทรเบอร์ตรงถึงเฮียปึงเลยนะฮะก็จะเป็นเบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง สอง แปด เก้า แปด นะครับ
ย้ำอีกครั้ง
ย้ำอีกสักรอบหนึ่งครับเฮีย
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง สอง แปด เก้า แปด
ครับ แล้วเบอร์เบอร์เบอร์บ้านครับเฮียเบอร์บ้าน
ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า ครับ
ก็เข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับ
สอบถามได้ ได้ครับครับผม
ต้องบอกเกษตรกรนะครับว่า ร้านค้าดีๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีมโนธรรมนะครับ แล้วก็การเลือกสินค้าเข้ามาในร้านนี่คงไม่ต้องถาม เพราะว่าร้านเราเนี่ยเปิดมานานมาก <laughs> นะครับ คือการเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆเข้ามาจำหน่ายให้เกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลัก แล้วหัวใจหลักมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการดูแล
ครับ
เกษตรกรเหมือนที่ของทางพี่ใหญ่บอกนะครับ เราทางเฮียเปิงบอกก็คือเรามีทั้งสมาชิก มีทั้งทีมงานที่จะลงไปดูแลถึงพื้นที่
ครับ ครับ
หรือถ้าถือเข้ามาที่ร้าน เราพร้อมที่จะให้การตอบรับ มาเจอทั้งเฮียเปิงเจอทั้งพี่ใหญ่ แล้วก็เจอน้องๆของทีมงานนักวิชาการของเราอยู่หน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ดูแลตลอด นะครับ ไม่ถึงขั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเซเว่นนะ <laughs> แต่ถ้าส่งเข้ามาทางไลน์วันพรุ่งนี้ก็อาจจะตอบได้นะครับ
ครับได้ครับยินดีครับ
ดังนั้นแฟนรายการ ทางของเรานะครับ แล้วก็ใครที่ดูรายการของเราอยู่นะครับ ก็เข้ามาในพื้นที่ อำเภอหนองไผ่หรือว่าลมสัก
ยินดีครับ
เอ้ยไม่ใช่ลมสักสิครับอะไรนะ
บึงสัมพันธ์
บึงสัมพันธ์
บึงสัมพันธ์ แล้วก็วังโป่ง
วังโป่ง
ฮะ
ก็มาที่ร้านของ
ค่ะ
ฮะเข้ามาทักทายกันได้ครับ
เกษตรแปดห้าของเราได้ตลอดเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
จะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆกลับออกไปใช้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเฮียปึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ใหญ่เป็นอย่างยิ่งเลยที่ให้ความรู้กับทางเกษตรกรเรา
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเกษตรกรก็คงมาเลือกซื้อเรื่องหาผลิตภัณฑ์ได้สะดวกมากขึ้น ขอบคุณพี่ใหญ่มากครับขอบคุณเฮียปึง
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากครับ
ขอบคุณคุณโอ๊ตแม็กซาโก้ด้วยนะคะที่ให้เกียรติร้านเรา
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนรายการครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูผลิตภัณฑ์แม็กซิโก้นะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับ ใช้ในสวนชมพู่ต้องบอกว่าอย่างนั้น แล้วได้ผลดีมากกับทางลุงผู้ใหญ่เขานะครับ รออยู่ที่สวนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ